แสดงความเคารพ ศาลเจ้าพ่อดวงทิพย์และ ศาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี แถว ตรง พัก
ในทั้งสองท่านนะคะได้สักการะอนุสาวรีย์นะบกสาขามณฑลทหารบกที่ 32 ท่านใหม่นะคะ ซึ่งก็ได้ร่วมงานกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ภารกิจของแม่บ้านก็มีความสำคัญ
ผมพันเอกนพดลโตแทนสมบัติผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลมากระทำพิธีรับส่งหน้าที่และมอบการบังคับบัญชา
อันเกิดจากการที่ พวกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจ บนพื้นฐานความสามัคคี มีวินัย มีน้ำใจ และความเสียสละ จึงขอให้ทุกท่าน ได้มีความภาคภูมิใจ ในผลงาน
ผู้บัญชาการท่านใหม่รับมอบธงประจำหน่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการรับส่ง
พรชัย นพรัตน์ที่เคารพ เพื่อนนายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวน ลูกจ้าง พนักงานและทหารกองประจำการทุกนาย ตลอดระยะเวลาที่ท่านพลตรีพรชัย นพรัตน์ได้ดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ท่านได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหน่วยในหลายๆด้าน เช่นการพัฒนากำลังพล ให้มีความรู้ความสามารถ เป็นคนมีความละเอียดรอบคอบ ยึด
ทุกโอกาส เช่นสถานการณ์อุทกภัยที่ผ่านมานะเชื่อว่า หลายคนนะ